บ้านขนมถ้วยสวัสดีจ้า มื้อนี้บ้านขนมถ้วยกะหยุดเป็นมื้อที่ห้าแล้วเด้อจ้าบ่ทันได้ขายของ มื้อนี้ไปธุระจ้ะไปธุระอยู่ศูนย์โตโยต้าชัวร์ตอนนี้อยู่ถนนบางนาตราดจ้ะ เวลาประมาณบะอันนั้นสองโมงเช้ารถติด ฝั่งขาออกรถติดจ้ะขาเข้าไปได้เรื่อยๆสิไปศูนย์โตโยต้าชัวร์จ้า ศูนย์เพิ่นนัดให้ไปเอารถสาวจ้อยบ่ได้ออกดอก ญาติจะญาติญาติเพิ่นออกรถก็เพิ่นโทรมาให้ไปเป็นหมู่ก็เลยไปนำเพิ่นจ้าพ้อกันอยู่ศูนย์จ้าถ่ายวิถ่ายวิดีโอ
เอาพอทันแล้วต้องบอก
รถเฮาได้นี่รถเฮา
บ่แม่นบ่
อืมจ้าสาวจ้อยมาฮอดศูนย์ละเด้อศูนย์โตโยต้าชัวร์คันนี้จ้าคันนี้ผูกโบสีแดงเลยนี่จ้ะศูนย์โตโยต้าชัวร์สาขาบางโฉลงจ้า ถนนบางนาตราดเด้อพี่น้อง นี่จ้า
โลสามร้อยแล้ว
บริเวณอ่าได้เวลาเลิกงามยามดีแล้วเด้อพี่น้องเก้าโมงเก้านาทีจ้าหลานด้วยจ้า หลานทั้งแฟนเป็นมาเอารถอืม
สตาร์ทรถที่หลังสตาร์ทรถเอาสตาร์ทรถสำหรับบอกข่าวสตาร์ทรถมาบอกบอกเออ
โอ้เบาะงาม เบาะสวย
งามแล้วเนาะ
สวยมากเลยเบาะ
แล้วก็ลงมา
นี่จ้ะได้เวลาเก้าโมงเก้านาทีออกสตาร์ทรถ
สตาร์ทรถก่อนสตาร์ท
โอ้ย
นี่
ศูนย์โตโยต้าชัยราชการจ้าจ้ะคำคำ
ใช่เราบอก
คำคำคุณคุณ
ตามคำคุณพูดบอกแล้ว
อ่าโอเคจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า
อันนี้เอาไป เอาไป เอาไปนี่เนาะ แล้วเรียบร้อยเอาคือบัวมาถ่ายทั้งสิถ่ายแล้วบอก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านขนมถ้วยในด้วยจ้า